สซติเตหตุสัพพาาขอความสุขความสวัสดีจงมีแก่สาธุชนทุกท่านทุกคนกลับมาพบกับอารามออนไลน์อีกครั้งหนึ่งหลังจากห่างหายกันไปหลายวันเนื่องจากติดศาสนานกิจวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะ <c oughs> อีกสักครู่หนึ่งเมื่อจบสนทนาธรรมแล้วแต่ภา,าพทั้งสองรูปก็จะไปแสดงธรรมในงานชาปนกิจศพ ของญาติโยมท่านหนึ่งเหมือนกันเอาละวันนี้หลังจากห่างหายกันไปหลายวันเรากลับมากันอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับวิทยากรยังอยู่ครบทั้งสองท่านนิมนต์พระอาจารย์อารยันครับมาร่วมสนทนาธรรมกันวันนี้มีวัยรุ่นที่เป็นแฟนรายการของเรามาถึงไร่เชิญตะวันนะมาถึงปับ๊บก็มาฝากคำถามเลยบอกว่าเพื่อนอกหักรักคุณ อาการเจียนอยู่เจียนไปตอนนี้ที่บ้านต้องเฝ้าระวังเพราะว่ามีแนวโน้มอยากจะฆ่าตัวตาย mm hmm. แล้วน้องคนนี้ก็เป็นเพื่อนสนิท mm hmm. ที่ไปอยู่เป็นเพื่อนเพื่อนมาแล้วตั้งสามวันนะ mm hmm. ตอนนี้ฝากฝากพี่สาวของเพื่อนอนะ mm hmm. เฝ้าห้องเพื่อนเอาไว้เพราะอะไรละสายตาไม่ได้ oh. เพราะว่าประกาศจะฆ่าตัวตายถ้าโลกนี้ไม่มีเธอ น้องคนนี้ก็เลยอาสาเป็นหน่วยกล้าตายทิ้งเพื่อนรักเอาไว้กับพี่สาวแล้วขอมาพบพระอาจารย์สองรูปเพื่อถามว่าถ้าเพื่อนอกหักรักคุดแล้วตั้งใจว่าจะทำร้ายตัวเองถึงขั้นฆ่าตัวตายธรรมะจะช่วยได้อย่างไรตอนนี้น้องคนนี้ก็กลับเชียงใหม่แล้วเนาะกลับไปเฝ้าเพื่อนละนะก็ดังนั้นวันนี้ ก็ขอถือโอกาสนี้แหละนะทําตัวเป็นพี่สีราณีสอนน้องสมัยโบราณเขาเรียกว่าสีรา n ีนะอมืมันอยู่ในหนังสือชีวิตรักอืแต่ถ้าปัจจุบันก็ต้องเรียกว่าเป็นพี่อ้อยพี่ชอดใช่ไหมเรามาปลอบน้องกันหน่อยน้องที่อกหักรักคุดแล้วก็บอกว่าถ้าโลกนี้ไม่มีเธอก็ไม่รู้จะอยู่ไปทําไมเอาละนะจะสอนน้องยังไงน้องที่อกหักเป็นรักครั้งแรกด้วยอยู่ปีสองเอง เป็นรักครั้งแรกแล้วก็รักกับรุ่นพี่ด้วยนะก็เลยเจ็บหนักไงเ,เพราะว่าสุดท้ายรุ่นพี่ก็เลือกก็เลือกคนอายุใกล้เคียงกันใช่ไหมแล้วหนึ่งก็เป็นรุ่นน้องเป็นเด็กปีสองรักแรกมักจะรักจริงทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างพอรักแล้วก็ไม่ฟังใครพ่อเตือนแม่เตือนครูเตือนเพื่อนเตือนไม่ฟังพออกหักปับ๊บก็มองเห็นแต่ความมืดแล้วก็รู้สึกว่าโลกนี้ไม่น่าอยู่เอาละ <c oughs> ช่วยกู้ชีวิตน้องหน่อยได้ไหมในบแล้วครับ <c oughs> จริงๆแล้วก็เข้าใจนะคนอกหักเนี่ยมันจะการเหมือนเข้าใจนะเคยเหรอไม่เคยครับ <c oughs> มันจะการคล้ายๆประมาณว่าเป็นไข้อะนะ <c oughs> คือเป็นไข่อะ่ะมันเหมือนปกติมันก็ปกติครับแต่ตอนเป็นไข่เนี่ยมันจะรู้สึกอ่อนแอมากกว่าปกตินะ กินอะไรก็ไม่อร่อยอาหารที่อร่อยเนี่ยกินก็ไม่มีรสชาตินะแล้วบางครั้งรู้สึกเออกังวลฟุ้งซ่านเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างนึ่ง,งครับอืมแต่มนขาดเธอเหมือนขาดใจอย่างนั้นหรือเปล่าขาดเธอเหมือนขาดใจก็ประมาณนั้นนะแต่ตอนนี้น้องเขาเพื่อนก็บอกว่าน้องไม่พร้อมจะฟังเหตุผลต้องใช้ยาแรงเลยอะ่ะถ้าไปอยู่ตรงนั้นแล้วจะปลอบเขายัางไงเพราะเขาร่ำร่ำจะฆ่าตัวตายมาสามวันแล้วจริงๆก็ต้องใช้ยาแรงเลยนะเนี่ยก็จะบอกเขาว่า ยังไม่ต้องรีบตายหรอกเพราะยังไงก็ต้องตายอยู่แล้วอ,อย่าตายเพราะคนคนหนึ่งเลยออืเพราะถ้าเขาเห็นคุณค่าในตัวเราเนี่ยเราถึงขั้นยอมตายเพื่อเขาได้หรอแต่เขาเนี่ยกลับหนีห่างไปโดยที่ไม่มไม่สนใจเราเลยว่าเราจะเป็นตาย,ยาร้ายดียังไงดังนั้นอย่าเอาความสุขความทุกข์หรือชีวิตของเราทั้งชีวิตเนี่ยไปขึ้นอยู่กับคนที่ไม่เห็นค่าในตัวเราแบบนี้เลยดังนั้น อยากให้เขาเนี่ยลุกขึ้นมานะแล้วก็อาบน้ํากินข้าว <c oughs> ไม่งั้นก็ไปส่องกระจกมองดูตัวเองหรือไม่ก็ไปหาคนที่รักเรามากที่สุดไปหาพ่อหาแม่ดีกว่าถ้าความรักครั้งนี้มันเจ็บปวดไม่มีความรักน้องอะพ่อแม่ไม่อยู่อยู่กับพี่สาวกับพี่สาวอีกแล้วอืดังนั้นน้องคนนี้เวลารักแฟนอะอจึงรักหมดเลยเพราะว่าเพราะว่าขาดความรักจากพ่อจากแม่อ๋อเข้าใจดังนั้นเวลามีแฟนปับ๊บ เหมือนคนเดียวในโลกเลยที่จะฝากผีฝากไข้ไว้ได้อืมอ่ะคืนนี้พระอาจารย์ว่าน้องคนนั้น่ะตอนนี้นั่งดูอยู่นแน่ๆเพราะว่าเพื่อนบอกว่าจะจะเปิดไลฟ์ให้น้องเขาดูเลยอรารยันมองกล้องแล้วในฐานะเป็นวัยรุ่นอ่ะพ <c oughs> ูกับน้องตรงๆเลยดังนั้นในฐานะเป็นวัยรุ่นนะความรักมันก็เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะมันทําให้เราเติบโตขึ้นนะครับอืมแต่อย่างที่บอกว่าชีวิต เราก็ต้องผ่านมันไปนะความรักมันก็เป็นมรสุมนิดเดียวในชีวิตตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางมรสุมมันอาจจะใหญ่ดังนั้นถ้าเราถูกมันถาโถมเข้าใส่เนี่ยจนเราตั้งรับไม่ไหวเนี่ยสิ่งสําคัญก็คืออาจจะไปหาเพื่อนกู๊ดเฟรนหรือกัลยาณมิตรอย่าอยู่คนเดียวครับถ้าอยู่คนเดียวเนี่ยวันเวลาเก่าๆโมเมนต์เก่าๆความรู้สึกเก่าๆอารมณ์เก่าๆเพลงเก่าๆหรือสถานที่ที่เคยใช้ร่วมกัน ที่ที่เธอมีเขาอยู่อย่าที่ที่เคยมีเขาอยู่แต่ตอนนี้ไม่มีเขาแล้วถ้าอยู่ในสิ่งแวดล้อมเดิมๆครับแล้วก็อยู่คนเดียวด้วยเนี่ยจิตตกเลยเพราะมันจะดึงเข้าไปหาสิ่งเก่าๆครับอดังนั้นแนะนําเลยว่าอาจจะไปหาเพื่อนอหาเพื่อนก็หาเพื่อนที่ที่จิตใจโกรธมาเซ็ตหน่อยนะคือที่ตลกเฮฮาปาจิ H ้งโกะหน่อยที่มีมุกบ๊บะเยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามุกบ๊บะไม่ใช่ไปหาเพื่อนที่แบบ ซึมเศร้าด้วยกันกลายเป็นเปิดเพลงเศร้านั่งร้องไห้ด้วยการเศร้าไปอีกเงี้ยไม่ไม่ดีกว่าเพราะนั้นหาเพื่อนที่เข้าใจเราแล้วก็โอ้โหชุบชูใจเราแล้วก็ออกจากสิ่งแวดล้อมเดิมๆสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ขอแนะนําน้องที่กําลังอกหักอยู่ตอนนี้ครับเอาแล้วนะถ้าน้องดูอยู่นะพระอาจารย์อารยันบอกว่าออกจากสภาพแวดล้อมเดิมๆเพราะว่าถ้าอยู่ห้องเดิมๆสภาพแวดล้อมเดิมๆไปร้านอาหารเดิมๆที่เคย มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันใช่ไหมใช่ครับก็จะถูกดูดเข้าไปในบรรยากาศแห่งความซึมเศร้าฉะนั้นฝากให้น้องนําตัวเองออกมาจากสภาพแวดล้อมเดิมๆนะลกูกออกไปหาเพื่อนใช่หาเพื่อนไปเที่ยวไปที่ใหม่ๆที่ไม่ใช่เดิมไปกินข้าวใช่ครับไปนอนวัดอืมก็ได้อา้าวนั่นคือพระอาจารย์อารยานันท่านแนะนําอย่างนั้นหนึ่งให้ออกจากสภาพแวดล้อมเดิมๆ มันจะได้หลุดจากสภาวะมดหมองครองเศร้าถ้ามาถามพระอาจารย์พระอาจารย์ก็จะพูดอย่างนี้นะลูกพระพุทธองค์ท่านเตือนไว้แล้วนะที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกท่านตรัสไว้แล้วความรักเหมือนดอกกุหลาบความทุกข์เหมือนนามกุหลาบเข้ามาคู่กันนะความรักเหมือนหน้ามือความทุกข์เหมือนหลังมือ ยกมือขึ้นมาหน้ามือมาละหลังมือไม่มาคงไม่ได้ถ้าลูกมีความรักแล้วลูกจะบอกว่ารักแล้วต้องมีแต่ความสุขซีมันจะทุกข์ไม่ได้มันจะผิดหวังไม่ได้แสดงว่าลูกกาลังอินโนเซนต์มากเลยนะลูกเพราะอะไรที่ใดไม่รักที่นั่นไม่ทุกข์มันเป็นสัจธรรมสากลลูกจะยอมรับเฉพาะด้านที่มีความสุขแล้วปฏิเสธด้านที่มีความทุกข์ของความรักไม่ได้หรอก เพราะความรักกับความทุกข์เป็นของคู่กันมันเป็นของแถมถ้าลูกมีรักทำใจรอไว้เลยความทุกข์จะแทรกผสมมาด้วยเสมอไปอันนี้มันเป็นธรรมดามากๆเลยเหมือนลูกเกิดมามีชีวิตแล้วชีวิตก็จะแถมของแถมของชีวิตให้กับลูกลูกได้ชีวิตมาแล้วนะลูกจะได้ของแถมของชีวิตคือความแก่ความเจ็บ ความตายความพะร,รากจากคนที่รักและของที่รักนี่คือของแถมของชีวิตนโลกนั้นเมื่อลูกเกิดมาเป็นคนกับเขาชาติหนึ่งแล้วลูกยอมรับนะความรักแล้วลูกก็ต้องยอมรับของแถมของความรักที่ธรรมชาติจัดสรรมาให้ด้วยว่าที่ใดมีรักที่นั้นจะมีทุกข์ถ้าลูกบอกว่ารักแล้วมันต้องสุขอย่างเดียวสิ พูดอย่างนี้ลูกกาลังทําตัวสวนทางศัจธรรมของโลกเลยนะลูกลูกต้องเปิดหูเปิดตาลืมหูลืม,ลมตาขึ้นมาว่าโอ้พระพุทธองค์ท่านเตือนเอาไว้แล้วสัจธรรมมันมีอยู่อย่างนี้นะลูกที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์พระอาจารย์อยากจะบอกความจริงให้โลกฟังเรื่องหนึ่งนะว่านักเขียนที่มีชื่อเสียงที่สุดคนหนึ่งของโลกคือคาเินยิบรันคารินยิบรันเนี่ยลูกเป็นกวีชาวเลบานอนท่านเขียนหนังสือ หลายเล่มแต่เล่มที่ดังมากๆก,ก็คือ The Prophet นะเรื่องนี้ก็คือปรัชญาชีวิตแล้วบทหนึ่งของปรัชญาชีวิตท่านก็พูดถึงเรื่องความรักเอาไว้อย่างคนที่แบบรูปุกปร่งเรื่องเรื่องความรักมากๆหนุ่มสาวที่มีความรักถ้าได้อ่านปรัชญาความรักของคาเรนยิบรานแล้วเนี่ยจะยินดีปรีดามากเลยถือเขาเป็นศาสดาหแห่งความรักศาส,สดาหแห่งความโรแมนติกก็ว่าไดอ้อีกเล่มหนึ่งก็คือ Broken Wing นับปิกหักโอ้โหไพเราะเหลือเกินอ,าอ่านแล้วเนี่ยอิ่มอกอิ่มใจแม้จะเป็นเรื่องที่ไม่สมหวังในรักแต่ลูกเชื่อไหมกูรูที่เขียนเรื่องความรักอย่างนี้แหละในชีวิตจริงนะก็อกหักไม่ได้สมหวังในความรักสักนิดหนึ่งเขาตากหน้าไปขอขอขอ,ขอแต่งงานกับแฟนที่เขาหมายปองและเป็นแรงบันดาลใจให้เขาเขียนกวีแต่ผู้หญิงคนนั้นก็ตอบปฏิเสธ กูดูเรื่องความรักเขียนหนังสือระดับโลกเลยก็ยังอกหักใช่ไม่สมหวังเพราะฉะนั้นนะการินที่ปรานเนี่ยตายไปเนี่ยไม่ได้สมหวังนะทั้งๆที่เขาเป็นกูรูเรื่องความรักกวีตอนที่ว่าด้วยความรักของเขานั้นแสนจะวิเศษเลิศเลอเพอร์เฟกแต่ในชีวิตจ,จริงเขาไปหาผู้หญิงที่เขารักและเป็นแรงบนันดาลใจให้เขาเขียนกวีเพื่อขอแต่งงานแต่ก็ถูกผู้หญิงปฏิเสธอย่างไม่ใหญ่ดีแล้วเขาก็ล่วงลับดับขันไปพร้อมกับควาอมกอกหักลูกเห็นหรืยอยังว่า รักแล้วจะไม่ทุกข์มันแทบเป็นไปไม่ได้นะลูกนะความรักนั้นน่ะมันมาพร้อมกับความทุกข์เสมอแต่ถ้าเรารู้เท่ารู้ทานมันเราก็จะทุกข์น้อยลงแต่จะให้รักแล้วไม่ทุกข์นั้นน่ะมันเป็นไปไม่ได้นะลูกนะเหมือนเราเรามีแก้วอยู่ใบหนึ่งเราปล่อยมันหลุดลงบนพื้นซีเมนน่ะจะไม่ให้มันแตกมันเป็นไปไม่ได้ะการที่แก้วนั้นมันต้องแตกมันเป็นธรรมดาของแก้วใบนั้นลูก เช่นเดียวกันการที่ลูกมีความรักและจะไม่สมหวังในรักหรือต่อให้สมหวังแต่ความรักก็มีออปชั่นความทุกข์อื่นๆให้ลูกรอเจออีกเยอะแยะมากมายนี่มันก็เป็นธรรมดาของความรักไงลูกแก้วนะที่เราทําหล่นลงบนพื้นมันจะแตกเพลงฉันใดเพราะมันเป็นธรรมดาของมันว่ามันต้องแตกความรักก็เหมือนกันธรรมดาของความรักก็คือมันจะมีความทุกข์เป็นของแถมนี่คือสัจธรรมที่หนึ่งที่ลูกจะต้องรู้ ว่าที่ใดมีรักที่นั่นจะมีทุกข์แลวตอนนี้ทั้าลูกกาลังมีทุกข์เพราะความรักลูกก็บอกตัวเองว่าเออจริงท่านเตือนไว้แล้วเราไม่ควรจะไปเถียงพระพุทธเจ้าผู้รอบรู้เรื่องศสัจธรรมของชีวิตที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์อ่าพอมันเกิดขึ้นอย่างนี้ก็บอกตัวเองว่าเออข้าพเจ้ากําลังได้เรียนธรรมะละนี่ข้อที่หนึ่งแล้วข้อที่สองอย่างนี้พระอาจารย์เล่าว,ว่ากูรูที่เขียนกวีนิพนธ์เรื่องความรักแล้วดังไปทั้งโลกเอาก็าจริงก็ไม่ได้สมหวังในความรักลูกก็น้อมมาเตือนจิตสกิจใจตัวเอง เห็นไหมมันไม่มีใครได้ทุกอย่างดังใจหวังแต่ก็จะไม่มีใครพลิดหวังทุกอย่างไปเหมือนกันนี่คุณโยมประพัดสอนเสวิกุลนักเขียนชื่อดังเขาพูดเอาไว้นะไม่มีใครได้ทุกอย่างดังใจหวังแต่ก็จะไม่มีใครพลาดหวังทุกอย่างไปลูกอาจจะพลาดหวังจากคนนี้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าลูกจะต้องเป็นโสดไปตลอดชีวิตเสมอไหร่เตือนจิตสกิดใจตัวเองไว้สิว่าบางทีการที่เราไม่ได้ลงเอือกับคนคนนี้ อาจเป็นวิธีที่ธรรมชาติต้องการให้คนที่ดีกว่านั้นเดินเข้ามาสู่ชีวิตเราใช่ไหม,มนี่คิดอย่างนี้นะต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วถ้ามองอย่างนี้จะมีความหวังมากเลยเพราะว่ายังเด็กมากยังอยู่ปีสองเองใช่ไหมลกูกใช่ครับฉะนั้นให้คนนี้เดินออกไปลกูกเมื่อหัวใจมีพื้นที่ว่างคนใหม่เขาจะได้เข้ามานี่คิดแบบนี้นะลูกนะฉะนั้นถ้าคิดแบบนี้แล้วก็ลูกก็จะมีความหวังและมีกําลังใจต่อไปเอาประการที่สามมองแบบปรัชญาจีนบ้างปรัชญาจีนก็บอกว่าถ้า ถ้าเราเจอใครสักคนหนึ่งเจอครั้งแรกนะเจอครั้งแรกแล้ว falling in love ตกลุมรักกันนั่นคือโชคชะตาแต่ต่อมาไม่สมหวังมีเหตุให้เลิกร้างกันไปแล้วกลับมาใหม่นี่คือวาสนาครบกันครั้งที่สองเหมือนรีเทิร์นคู่รักรีเทิร์นะเอาครั้งที่สองกลับมาคบกันอีกแล้วก็เลิกกันไปต่อมาครั้งที่สามผ่านไปทั้งหลายปีได้วกกลับมาเจอกันอีกคราวนี้เป็นเดสตินี คู่ชีวิตบุเพสใน,นวดัพนนวดพนะัาสองออชัดเจน <laughs> นะลูกเห็นหรือ,อยังเจอเจอกันครั้งแรกครบกันครั้งแรกมันคือโชคชะตานะลูกถ้าเขาจากไปแล้วกลับมาเป็นวาสนาแต่จากไปครั้งที่สองแล้วยังกลับมาอีกครั้งที่สามคราวนี้เป็นบุเพสใน,นวดัดแต่ถ้า พบกันครั้งนึงแล้วจากครั้งที่สองแล้วหายไปเลยก็แสดงว่าเรากับเขานั้นบุญไม่สัมพันธ์กันจริงๆฉะนั้นให้คิดอย่างนี้ว่าใครก็ตามที่เป็นคู่ชีวิตของเราไปไกลแค่ไหนเขาก็จะกลับมาแต่ถ้าเขาไม่ใช่เขาไม่มีบุญสัมพันธ์กับเรายือ้อไวอย่างไรเขาก็ไปอยู่ดีนี่คิดแบบคนจีนนะนี่ปรัชญาจีนถ้าเขากับเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกันจากการไปไกลแค่ไหนถึงอย่างไรก็จะกลับมา แต่ถ้าไม่มีบุญสัมพันธ์ต่อกันยือ้อย่างไรก็ต้องไปอยู่ดีนี่คือสามวิธีที่พระอาจารย์เนี่ยลูกลองเอาไปใช้นะครับย่าอีกครั้งหนึ่งหนึ่งฟังพระพุทธเจ้าลกูกท่านเตือนแล้วที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์เหมือนแก้วทุกใบนั่นแหละตั้งแต่มันถูกปั้นถูกสร้างมาเนี่ยมันก็พร้อมที่จะแตกอยู่แล้วมันจะแตกเร็วแตกช้าก็เท่านั้นแหละลูกมีความรักยังไงลูกก็ต้องเจอทุกข์แหละมันจะทุกข์เร็วทุกข์ช้าก็เท่านั้นรักแล้วจะไม่ให้ทุกข์ อย่าไปเถียงพระพุทธเจ้าเลยลกูกมันเป็นไปไม่ได้แล้วก็สองเตือนตัวเองว่าคนนี้จากไปเพื่อให้คนใหม่ที่ดีกว่าเข้ามามองโลกอย่างมีความหวังนะลกูกอย่าไปสิ้นหวังถ้าเรามองโลกแบบสิ้นหวังเรากําลังทํารลายตัวเองแต่ถ้าเรามองโลกอย่างมีความหวังว่าคนนี้จากไปเพื่อให้คนใหม่กลับเข้ามาเราตั้งตารอคนนั้นลกูกเดี๋ยวคนที่คู่ควรกับเราจะมาแน่นอนแต่สามมองว่าถ้าเป็นคู่กันแล้วก็ต้องไม่แคล้วกัน แต่ถ้าไม่ชีคู่กันแล้วยังไงก็ต้องแคล้วกันจะเร็วจะช้ายื้อยังไงเขาก็ไปอยู่ดีถ้าไม่ชีคู่แต่ถ้าเป็นคู่เขาจะไปสุดล่าฟ้าเขียวไม่เร็วก็ช้าก็กลับมาอยู่ดีนี่เป็นสามทางออกที่พระอาจารย์แนะนําไว้นะครับเดี๋ยวพระอาจารย์อารยันจะมีอีกหนึ่งทางออกมาเสริมด้วยนี่มอนครับทางออกในการ move on แล้วหรือไง <laughs> ใช่ใช่ใช่ศิลปะการ move on แล้วศ <laughs> ิลปะการ move on เหรอ ผมว่าอย่างที่บอกว่าออกจากสิ่งแวดล้อมเดิมแล้วก็อันที่สองคือตัวเวลาครับอืเวลามันจะช่วยเยียวยาบาดแผลนะครับเหมือนกับแผลที่กายอ่ะถ้ามันเป็นบาดแผลอ่ะถ้ามันลึกนะมันต้องใช้เวลานานนะกว่าจะหายเราไม่สามารถเร่งมันต่อให้ใส่ยามันก็ดีขึ้นแต่การเยียวยาบาดแผลที่เท้าหรือที่ร่างกายเนี่ยมันมันต้องใช้เวลาเหมือนกันดังนั้น แผลที่ใจมันมันลึกกว่านะครับอืมแล้วมันก็ทายาไม่ได้นะจริงๆยาที่ทาได้อะทาไม่ได้เลยทาไม่ได้เลยเหมือนเพราะเพราะมันเย็บเย็บก็ไม่ได้มันเจ็บปวดเย็บไม่ได้ใช่ทาไม่ได้เย็บไม่ได้ต้องกลืนยาเข้าไปแล้วให้มันไประเบิดข้าในเออแต่ผมมียาตัวหนึ่งดีนะอะไรสมาธิวิปัสสนาเนี่ยอืม สมาน้องน้องเขาจะอยากนั่งเหรอไม่ถ้าหลับทาก็เห็นหน้าเธอชัดอีกถ้าถ้าน้องอยาก move on ได้ไวอ่ะยาตัวนี้ช่วยได้ดีเพราะไม่งั้นเนี่ยใจน้องเนี่ยจะตามอารมณ์ตรงนั้นไปกาหลับ็มันต้องสู้กับมันอ่ะอืหลับตาเธอก็มาแล้วยิ่งสมาธิชัดยิ่งเห็นชัดอ่อนแอก็แพ้ไปคนไหวเขาจะยืนจริงๆงานเนี้ยดังนั้นน้องจะปล่อยให้ชีวิตทุกขระทมต่อไปคงไม่ดังนั้นใช้ ใช้ยาดีกว่าเป็นตัวเรี่ยงเยียวยาแผลด้วยอย่าให้มันเยียวยาตามปกติหรือว่าบางครั้งเรากลับไปกรีดแผลให้ลึกกว่าเดิมนะด้วยการกลับไปคิดถึงเขากลับไปย้ำคิดย้ำทำบางคนเนี่ยโทษตัวเองครับโทษตัวเองว่าตวเตงนั่นแหละผิดตเตงนั่นแหละไม่ดีทั้งทั้งที่ลองคิดดูว่าเออคนที่จากไปคือเขาถ้าเขายังมีใจให้อยู่เขาก็คงรักเราต่อไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็คงไม่ไม่ทิ้งกันไปไหนใช่ไหมล่ะ แต่เมื่อเขาจากไปแล้วนั่นแปลว่าคุณต้องตัดใจให้ได้อ่ะคุณต้องยอมรับความจริงให้ได้ว่าเขาจากไปแล้วบางคนยอมรับความจริงไม่ได้ก็ม o ฟอ on เป็นวงกลมบางคนรอ,อการกลับมาของเขานะครับอืมบางคนแอบส่องเฟซส่สองนู่นนี่นั่นติดตามชีวิตของเขาอะไรอย่างเงี้ยหารู้ไม่ว่านั่นคือการกรีดแผลตัวเองให้มันมันลึกกว่าเดิมอีกอะ ดังนั้นตัดให้ขาดเลยกรีดแล้วไปราดยาแดงด้วยกรีดแล้วยาดราดยาด้วยเอาน้ํายาล้างพนักราดด้วยใช่ครับแล้วมันมันจะแสบแค่ไหนอ่ะมันมันทั้งกัดตัวเองแล้วโดนน้ายาแล้วพนักกัดแล้วไปส่องเฟซแฟนเก่าแล้วไปเจอรูปเขากับคนใหม่อ่ะนี่เขาขั้นราดยาแดงกี่รอบน่ะคือนี่โซดาไฟจริงๆที่ราดหัวใจอ่ะโซดาไฟดังนั้นก็คืออย่าไปส่องเฟซอย่าเลยบล็อกไปเลยรูปต่างๆที่อยู่ในห้องโชว์เหมือนเดิมหรือว่าเก็บ ย้ายห้องเลยยิ่งดีอืรูปก็เก็บไปหรือส่งไปไม่ต้องมีวิแววอะไรที่ล่องรอยของเขาเหลืออยู่อะดิจิทัลฟุตปรินต์อะรอยเท้าของเขาอะไรเงี้ยเก็บไปให้หมดเลยทั้งทางโซเชียลทั้งทางในห้องอะไรเงี้ย <c oughs> คือคุณเริ่มต้นใหม่ได้ละให้จริงจังกับการเริ่มต้นใหม่เพราะว่า <c oughs> เราอาจจะเจอคนที่ดีกว่านั้นอยู่แล้วอื <c oughs> จําไม่ว่าถ้าเขารักเราจริงแล้วรักเราอยู่อะ <c oughs> เขาไม่ทิ้งเราไปหรอกไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พราะความรักมันคือการผ่านมรสมไปด้วยกันมไม่ใช่ว่าเจอมรสมแล้วทิ้งให้คนคนนั้นอยู่ท่ามกลางมรสมคนเดียว<ม>สิ่งนี้ไม่ได้เรียกว่าความรักเลยนะ <c oughs> <c oughs> สุดท้ายนะก็อยากจะย้ำว่าให้เตือนจิตสกิดใจตัวเองนะถ้าเขาเป็นคู่ชีวิตของเรา<ม>ยังไงก็ต้องได้อยู่กินกับเรานั่นแหละ<ม>แต่ถ้าเขาไม่ใช่คู่ชีวิตของ คู่ชีวิตของเรานะจะยื้อเขาไวยังไงนะเอาโซ่มาล่ามไว <c oughs> เขาก็ตัดโซ่ไปอยู่ดีใช่ใช่ฉะนั้นให้สรุปอย่างนี้ก็แล้วกันถ้าเขาเป็นคู่ชีวิตของเราถึงจะจากไปยังไงก็กลับมาแต่ถ้าเขาไม่ใช่คู่ชีวิตของเราต่อให้เอาโซ่ทองคํามาล่ามไว้เขาก็ไปอยู่ดี <c oughs> ดคิดอย่างนี้นะลูกนะแล้วก็อย่างที่พระอาจารย์อารยันบอกยาชนิดหนึ่งซึ่งช่วยสมานแผลความรักได้ดีมากๆนั่นก็คือเวลา พระอาจารย์อยากจะพูดให้จาง่ายๆวาให้เวลาแก่เวลาไม่เร็วก็ช้าอะไรอะไรก็จะดีงามก่อนโดนสดเลยโดนสดให้เวลาแก่เวลาไม่เร็วก็ช้าทุกอย่างจะดีขึ้นนะเห้ไอดดิไหรอขึ้นนะ อีกครั้งหนึ่งนะยอมนะใครชอบก็จดไว้ให้เวลาแก่เวลาไม่เร็วก็ช้าทุกอย่างจะดีขึ้นนะเอาประมาณนี้นะลูกนะเอาถ้ายังไม่ดีขึ้นเอาคำของพระพุทธองค์เลยลกูกอันนี้มัดเด็ดเลยอันนี้ระดับผ่าตัดเลยนะสัพเพธรรม,มานาลังอภินิเวสายะอันนี้ไม่ปณีปนอมไม่ต้องมามุมออนเป็นวงกลมอะไรละ เอาชัดๆเลยสเปตามานารังอภพนิเวสายะใดๆทั้งปวงอันบุคคลไม่ควรยึดติดถือมั่นคืออะไรอะไรก็ตามมาเรายึดติดถือมั่นไม่ได้หรอกไม่ว่าเราเขายึดเราก็ไม่ได้เรายึดเขาก็ไม่ได้เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นของเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าไม่ว่าเราไม่ว่าเขาไม่ว่าวัตถุไม่ว่าสสารไม่ว่าพลังงานไม่ว่านามธรรมไม่ว่ารูปประธรรม ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ไม่เคยมีอะไรเลยที่อยู่นิ่งๆทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในกระแสแห่งความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาฉะนั้นเราจะมาสตัฟคนคนหนึ่งให้รักเราไปตลอดให้อยู่กับเราไปตลอดมันเป็นไปไม่ได้เข้าใจไหมโลกมันเป็น impossible mm. คือเรากําลังไปฝืนสัจธรรมฉะนั้นเมื่อสัจธรรมมันกําลังสาแดงความเปลี่ยนแปลงให้เราเห็นว่ามันไม่เที่ยงอ่ะมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอ่ะนะ ความรักก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปคนรักเราก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปทำใจเถอะลูกนะเรายึดอะไรไว้ไม่ได้จริงๆเราทำได้เต็มที่นะแค่ทำให้สิ่งที่เรารักอยู่กับเราหรือเป็นของเราเป็นเพียงชั่วคราวเท่านั้นเราเป็นเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่างได้เพียงชั่วคราวไม่มีใครสามารถครอบครองอะไรได้อย่างถ้าวรนตลอดไป และนี่แหละคือปรมัต,ตกัศัจธรรมอันสูงสุดน้อมมาเตือนจิตสกิดใจตัวเองนะลกูกสัพเพธรรมมานาลังอภินิเวสายะนะทำทั้งหลายทั้งปวงอันบุคคลไม่ควรยึดติดถอมัน่นหรือแปลให้เข้าใจง่ายๆก็คือใดๆในโลกอันบุคคลไม่ควรยึดติดถอมัน่นยึดสิ่งใดจะทุกปางตายเพราะสิ่งนั้นฉะนั้นให้ยอมรับเสียเถิดว่าความเปลีป่ยนแปลงเ,เป็นธรรมดาของสิ่งมีชีวิต ถ้าเรายอมรับความเปลี่ยนแปลงว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามันจะต้องเกิดขึ้นไม่เร็วก็ช้าคนรักมาเปลี่ยนแปลงไปเราก็ทำใจได้นี่แหละสัจธรรมสูงสุดของพระพุทธองค์เลยนะลกูกแต่ถ้าลูกคิดว่าเออมันเวินเวิร์ตอนตอนนี้ผมกำลังอกหักใหม่ๆผมจำอะไรไม่ได้พระอาจารย์ขอสั้นๆได้ไหมอ่ะพระอาจารย์จัดให้เล t อิตโกลูกสุดมือสอยก็ปล่อยมันไปเล็อิตโกสุดมือสอยก็ปล่อยมันไปนะลูกนะพระอาจารย์หวังว่า ลูกจะดูแลตัวเองให้ดีๆนะลูกลุกขึ้นมาอาบน้ำอาบท่าลูกกินข้าวกินน้ำลูกนะคิดถึงหน้าพ่อคิดถึงหน้าแม่พ่อกับแม่ของลูกรักลูกมานะรักลูกมากถึงให้ชีวิตลูกท่านคงไม่มีความสุขหรอกที่เห็นลูกคิดจะทำลายชีวิตเพียงเพราะว่าจะเอาไปบูชาให้กับใครสักคนหนึ่งซึ่งไม่เห็นคุณค่าของลูกเพราะถ้าเขเห็นคุณค่าของลูกเขาไม่มีคนอื่นหรอกนะลูก ยาวชีวิตที่แสนลำค่าไปสังเวยให้กับคนที่ไม่เห็นคุณค่าลูกลุกมาอาบน้ําอาบท่ากินข้าวไปตั้งปณิธานต่อหน้ารูปคุณพ่อคุณแม่ของลูกนะว่าลูกจะไปต่อจะเรียนให้จบและจะมุ่งมัน่นทำชีวิตนี้ดีกว่าเดิมแม้ไม่มีเธอนะลูกนะสู้ๆนะครับพระอาจารย์สองรูปเป็นกำลังใจให้เอานี่ม์พระอาจารย์อารยันฝากอีกสักครั้งหนึ่งนี่ม์ครับ จริงจริงมีคำคำหนึ่งนะว่าในวันที่คนที่เราเคยรักอะ่ะเขาจากไปผมว่าเราก็สามารถมีความรักได้เหมือนเดิมนะครับแต่เราเอารักที่เคยให้คนอื่นอะ่ะมามอบให้กับตัวเองดีกว่าอืมคือเน้นเลิกนะเออเอารักที่เคยมอบให้กับเขาอะ่ะตอนนั้นเขาอาจจะเห็นค่านะตอนที่รักกันอยู่อะ่ะแต่วันหนึ่งเขาไม่รักเราแล้วนั่นก็เรื่องของเขา ดังนั้นไปขอความรักนั้นคืนนะใช่ไม่ต้องเอาคืนแค่เอากลับมามอบให้กับตัวเองครับหันมารักตัวเองดูแลตัวเองเทคแคร์ตัวเองดูแลหัวใจดูแลสุขภาพร่างกายเอาเวลานั้นมาลงทุนในความรู้สุขภาพลงทุนในตัวเองอะ่ะผมว่าสิ่งเนี้ยโอ้โหเป็นความรักเหมือนกันแต่เป็นความรักที่ถูกต้องและเป็นทรูเลิฟด้วยนะเป็นความรักที่คุ้มค่าที่มอบให้กับตัวเองครับดังนั้นเมื่อ,อคนรักจากไปอย่างเงี้ยอย่าปล่อยให้ความสุข จากไปกับเขาด้วยอืมอย่าปล่อยให้ความสุขที่เคยมีในตัวเราเนี่ยจากไปกับคนที่เรารักด้วยแต่ให้ความสุขเนี่ยกลับมาอยู่กับเราและนําความรักนี้มามอบให้กับตัวเองดีกว่าในวันที่เขาจากไปนั่นแหละเป็นวันที่เปิดโอกาสให้เราได้กลับมารักร่างกายและจิตใจตัวเองให้เราจะมีความสุขว่าเราได้รักตัวเองเป็นเมื่อรักตัวเองเป็นแล้วเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วเนี่ย ผมว่าต่อจากนั้นเนี่ยเราจะเบ่งบานแล้วความรักดีๆจะเข้ามาเราจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาเองครับ <Okay. S 1> นะอละลูกนะลุกขึ้นมาอาบน้ํากินข้าวแต่งตัวนะลูกปะมุบออนได้แล้วลูกไม่ต้องฆ่าตัวตายหรอกลูกนะชีวิตมันลําค่าเกินกว่าจะเอาไปให้กับใครสักคนที่ไม่เห็นค่าเราแต่ไงก็ตามก็ไม่ต้องไปโกรธอดีตแฟนหรอกนะลูกนะเพราะว่าเขาผ่านเข้ามาเขาก็สอนสอนบทเรียนชีวิตให้ลูกนั่นแหละโนเพนโนเกนนะลูกเอ้ยคนเราไม่เจ็บจะโตได้ยังไงโนมัตโนโลตัสไม่มีตมจะมีบัวดได้ยังไง ฉะนั้นวันหนึ่งเมื่อเมื่อลูกผ่านวันเวลานี้ไปได้ลูกจะย้อนกลับมามองเหตุการณ์ตรงนี้แล้วก็หัวเราะย้อนใส่มันว่ากูไม่น่าบ้าบอคอแตกเลยเพราะว่าไม่เห็นมันตายซะหน่อยฉะนั้นลูกใจเย็นๆนะครับผ่านไปสักสมเดือนแล้วอะไรๆจะดีขึ้นล้างหน้าล้างตากลับมากินข้าวพรุ่งนี้ไปมหาวิทยาลัยได้แล้วนะลูกนะสู้ๆนะครับเอาละคำคืนนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะขอโยมทั้งหลายหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านทุกคนเท,ทินเจริญพร Arokaya para mala pasan Dudi param wisasa para mayat ini panang para